โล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 โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยองท่านผู้ชม มาปั่นยูทคนดูในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ก็เป็นสองยูทสุดท้ายนะครับในสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาเริ่มอยู่กับยูทแรกนะครับยูทนี้นะผู้ชม Double Fortune ทุน เจ็ดพัน สุลต่านอีกแล้วนะครับ โอ้โหคนติดตามผมนี่สุลต่านเยอะเลยนะครับ ก็ <laughs> สายแบบทุนหนากันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มาสุ่มมาได้ก็จัดให้ซะหน่อยนะครับ ก็อันนี้เป็นยูทจาก คุณ อิมอิมปะ M I เอ่อ I M I I M A I M นะผมถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ อิมอิมนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เออนะสาว สาวต้องบอกว่าสาวสุลต่านคนนี้นะครับ มาได้ทุน เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับเขาบอกว่าเปิดที่ bet เก้าสักห้าสิบหมุนจากนั้นไปเลยนะครับ ขอ bet หนักๆ ยาวอัดเลยนะครับ ก็ ผมจะเล่นตามวิธีของเขานะเจ้าของยุทธขอมาผมก็ต้องไปอย่างนั้นนะครับไป เอา bet เก้าก่อนนะครับห้าสิบหมุนจากนั้นก็ bet โอ้มัน bet หนักเลยก็ก็ก็คงแบบว่าให้เพิ่ม bet หนักไปเลยใช่ไหมไม่ได้กำหนด bet มาแต่ว่าให้ใส่ bet หนักไปได้เลยใช่ไหม มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็มีบอกใบ้มาเออไม่ใช่บอกใบ้มีส่งขิงมาก่อนให้ผมเล่นด้วยนะครับ นี่ Double Fortune นะครับ เติมมา สี่พัน นะครับ ผมเพิ่งแตกมา สาม สามหมื่นเหรอ สามหมื่นสอง โอ้นะ ถือว่าเดือดๆเลย ถือว่านะอุ้ย โอ้โหเสียดายนะ เสียดายที่เราไม่ได้เพิ่ม bet นี่แหละ นะครับ อืมแต่ bet เก้าก็เดือดอยู่วะ อ๋อแต่เพิ่งแตกมาด้วยนะ อันนี้น่าน่าจะเพิ่งแตกเลยใช่ไหมนะที่รูปที่ส่งมานี่คุณผมเรียกขอเรียกคุณอิมแล้วกันนะครับ อิมอิมนะครับ ก็ เออนะโอ้ ทุน สี่พัน แตกแตก สามหมื่น สามหมื่นสอง นะครับ ให้ผมมาย้ำให้อีกหนึ่งรอบด้วยทุน เจ็ดพัน นะครับจัดไปนะฮะ ขอให้เฮงๆแล้วกันนะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ เออนะ เดี๋ยวผมเอาไปลงในตารางการแตกให้ด้วยนะครับ เออ โอ้ไม่ลงเลย มันไม่ค่อยลงคู่เลยอ่ะ เออ แต่ว่าไอ้ที่ไอ้ที่คุณอิม คุณอิม อิมอิม <laughs> ผมจะเรียกอะไรดีวะ เออ นะ นี่ที่ส่งมานี่คือแบบเข้าคู่ใช่ไหม ถึงได้เยอะขนาดนั้นนะครับ อืม bet เท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ bet ยี่สิบเจ็ดเหรอ เดี๋ยวผมจะ bet ยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน <laughs> มา bet ยี่สิบเจ็ดได้สามหมื่นเหรอ โอ้ผมว่ามันทะลุประหลอดเลยนะน่ะสามหมื่นน่ะ น่าจะโคตรจะ max win เลยนะน่ะท่านผู้ชม เออ โคตรจะแตกเยอะเลยนะครับ จริง bet ยี่สิบเจ็ดนี่ โอ้ได้หมื่นหนึ่งก็เยอะแล้วนะครับ แต่นี่ลั่นไปแบบว่าสามหมื่นเลยเหรอ เดี๋ยวลองดูดิว่าผมจะได้ไหมนะครับ bet ยี่สิบเจ็ดเหมือนกันมา ฝากกดไลค์ฝากติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของยูทด้วยนะครับ ที่ส่งเข้ามานะครับ เออนะยูทจากคุณอิมอิมนะครับ ก็มาให้ผมย้ำให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งแตก Double Fortune มาเดือดๆเลยนะฮะ เมื่อเช้านี้เขาบอกนะครับ ทุน สี่พัน ได้ สามหมื่นสองพัน นะครับ ให้ผมมาย้ำให้อีกสัก เจ็ดพัน นะเผื่อจะได้เพิ่มนะครับ อ่ะ จัดไปนะครับ ต้องบอกว่าโคตรเฮงจริงนะ ผมอยากเฮงแบบนี้บ้างจัง เออ <laughs> ไอ้เหี้ยหยองนี่ไม่เคยแตกเลยนะ หลักหมื่นเนี่ย อืม เฮ้ย อืม มาแน่มาแน่ อย่าให้มันน้อยหน้าเขาเฮ้ยเพื่อน วันนี้ไม่มีซื้อนะครับ มีแต่หมุนนะท่านผู้ชมนะ ทั้งสองยูทเลย เมื่อวานนี้ซื้อฟรีทั้งสองยูทเหมือนกันนะครับ สลับกันวันนี้ โอ้ย หมุนมือหน่อย bet ยี่สิบเจ็ดหรอ โอ้โห bet ยี่สิบเจ็ดแตกสามหมื่นเลยเหรอ อยากได้บ้างจัง อ่ะคุณอิมอิมคอมเมนต์หน่อยนะ คอมเมนต์หน่อย ผมอยากให้คอมเมนต์มากเลยนะครับ เออ จะได้แบบว่า โชว์เจ้าของยูท <laughs> เออ แต่ว่าไม่ แต่ว่าถ้าไม่ แต่แบบไม่อยากคอมเมนต์ก็ไม่ว่ากันนะครับ ตรงส่วนนี้มัน อ่า แล้วแต่ความสะดวกใจเลยนะครับ แต่ถ้าคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อืม สักฟรีว่ะ double โอ้โห ผมว่ามันเพิ่งแตกมาด้วยนะ แล้วแบบว่าเรามาย้ำนี่บางทีก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยดีนะ แต่แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่แตกได้หรอกนะ มันก็ มันก็ มันก็ลุ้นได้นะครับ แต่ว่าผมกลัวว่ามันจะมา moment แบบว่าให้ไปแล้วอ่ะ เออ มันให้ไปแล้วอ่ะนะ แล้วก็มันอาจจะไม่ให้อีกรอบก็ได้นะ ดูดิ นะครับ ผมจะขอ bet ยี่สิบเจ็ดนี่แหละนะ เพราะว่า เออ คุณอิมอิมก็ ก็เพิ่งแตก bet ยี่สิบเจ็ดมาเนี่ย ผมจะย้ำไปนะครับ ผมอยากได้เหมือนกัน เออ อีแตกยังไงวะ bet ยี่สิบเจ็ดได้สามหมื่นเลยเหรอ มันต้องทีเด็ดมากเลยนะ เต็มแถวสองฝั่งอะบอกเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าฟรีให้ได้ก่อนตอนนี้ <laughs> อุ้ยไม่ได้เลยว่ะ ผมยิ่งหมุนไปผมเริ่มใจแป้วเลยตอนเนี้ย โอ้ไป อุ้ย โอ้โห ไม่เข้าเลยอะ ใจผมแป้วมากอ่ะใครที่แบบว่าเป็นแฟนคลับ Double Fortune นะ วันนี้ก็ได้ดูแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของยุทธกันเลยแล้วกันนะครับ เออนะที่แบบว่าให้ได้เล่นเอาทุนมาเล่นให้เราได้ดูกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ แล้วทุนหนาเลยนะ ทุนหนาเลยนะแบบนี้นะครับ โอ้โห ไม่เข้าเลยนะ โอ้โห ผมยิ่งหมุน ผมยิ่งแบบว่าขาดความมั่นใจอะตอนเนี้ย <laughs> เออ มันไม่เข้าดิ ฟรีเกมสักฟรีเดี๋ยววะ มันจะไม่พลิกให้เลยเหรอวะ อ้าว โอ้โหท่านผู้ชม อ่านี่ผมไม่ใช่เจ้าผมไม่ใช่เจ้าของเงินนะแต่แม่งผมแม่งโคตรกดดันเลยว่ะไม่รู้ทำไมวันนี้ผมเป็นอย่างนี้วะ มันไม่เข้าเลยอ่ะ นะฮะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมว่าแบบว่าเพิ่งแตกมาจริงๆอ่ะนะเพิ่งแตกมาจริงๆมันก็เลยเงียบ ท่านผู้ชมคิดว่าไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อืม โอ้โหสองตัวอีกแล้ว วู้เหลือ สามพัน จากทุน เจ็ดพัน สุดยอดเลยโคตรดูด เปลี่ยนเบ็ดไหม เปลี่ยนเบ็ดไหม อ่าเดี๋ยวร้อยหนึ่งนี้เปลี่ยนเบ็ดโอ้ย สามหมื่นสองคุณอีบิม มาดิ <laughs> มันจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์เดิมป่าวะ สองฝั่ง ผมนึกออกแล้วทำไมมันได้แบบว่าถึงสามหมื่น คือถ้ามันลงแพงๆจริงๆเนี่ย มันน่าจะบึ้มบั้มอยู่ เข้าหน่อยดิสองฝั่งอะ ผมว่าผมแม่งดวงไม่ดีวะ เอ้ย ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ อือแต่มันก็หมื่นอยู่นะ เออ เอ้ยไม่ใช่แต่มันก็พันอยู่นะ เนี่ยเออสองฝั่งคือถ้ามันเข้าอย่างนี้เรื่อยๆมันก็ไม่แปลกที่มันจะถึงสามหมื่นนะแต่ถ้า ผมว่าถ้ามันลงซองดงซองแดงหรือว่าแบบตัวแพงสุดๆเลยอ่ะ สามอู้ เนี่ยไอแหวนเนี่ยไอแหวนเนี่ยน่าจะจ่ายแพงอ่าอย่างตอนเนี้ยโห สามหมื่น ผมให้ผมได้สามพันเลย ถือว่าใกล้เคียงกันปะใกล้เคียงนะใกล้เคียงปะ <laughs> เออ อ่ะผมเบ็ดสี่ห้าเลยนะอันนี้อันนี้ต้องต้องพูดดักไว้เลยนะว่าเจ้าของยูทอนุญาตมาแล้วนะครับกับการเล่นแบบนี้นะครับคือผมคุยกับเจ้าของยูทแล้วนะครับว่าเล่นยังไงนะเจ้าตัวบอกอยากได้เบ็ดหนักๆแบบนี้นะครับ อืมนะถือว่าเราคืนทุนมาให้ได้แล้วได้ใส่ต่อนะครับ อีกหนึ่งยูทรอติดตามได้นะครับ เป็นทุนน้อยนะครับ อีกหนึ่งยูทนะครับ ทุนหลักร้อยนะครับ รอติดตามรับชมได้นะครับ ส่วนอีกยูทนี้ก็ต้องบอกว่าเดือดๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการมาย้ำมามาย้ำให้สำหรับเจ้าของยูทนะผมเพิ่งแตกมาเลยนะฮะ เออ อยากได้แบบเขาบ้างว่ะ อืม แต่ว่าถ้ามองกันกลับกันนะ bet ยี่สิบเจ็ดได้สามหมื่นนี่ต้องแบบว่าเข้าแทบจะทุกหมุนทุกไม้เลยนะ แล้วต้องแบบว่าตัวแพงๆเลยนะ ถึงสามหมื่นได้นะท่านผู้ชม ถือว่าโคตรเดือดเลยนะครับ เออ นะเดือดจริง อุ้ยทำไมลงตรง scatter มันลงตรงนั้นบ่อยยัง ขออีกสักฟรีได้ไหม bet แพงๆเนี่ย อ่ะเรา auto ไปเลยแล้วกันนะผู้ชมหวังผลกันยาวๆ เผื่อฟุกมา นี่ไงสองตัวอืม ผมก็ได้มาแล้วนะเฮียเอ้ย คือถ้ามันจะลงไปแล้วเข้าฟรีเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาที่เดิมเนี่ย มันมันจะไม่ไปไหนเอานะเนี่ย <laughs> จ้ะเออ ตัดบทเข้าฟรีเลยได้ไหมไปต่อก่อน ไปต่อก่อน สู้เขาไว้ สู้เขาไว้เนี่ยไอ้ซองแดงเนี่ยแพงเว้ย กับไอ้รองเท้าพวกเนี้ยแพง ผมว่าแม่งถ้าเป็นตัวพวกนี้ลงนะเว้ย แล้วได้คูณแปดเนี่ย นั่นแหละเดือดแน่นอนนะครับ โหไม่เข้าเลยทีนี้ อุ้ย สามร้อย ผมหวังอะไรอยู่เนี่ย โอ้ย เงียบจังวะ บิดห้าสี่ สี่ห้า กลับเป็นห้าสี่ สลับกันหน่อย เอาล่ะ ไม่มาเลยครับ เรียบร้อยได้เลยเย้ยเข้าฟรีด้วยดิ โอ้ย แม่งไม่หมดไม่ไม่เข้าเลย มันจะหมดแล้วนะผู้ชม Double Fortune นะครับ เอออะไรไม่รู้มาแล้วสี่ร้อยเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหเข้าแบบดอกอย่างเงี้ยแล้วคูณแปดโอ้โหน่าจะมันมันน่าดูว่ะ สักฟรีป่ะอยากเห็นป่ะ อยากได้ป่ะ สักฟรีสักฟรี ไม่มาว่ะ โอ้ย เต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหหนึ่งพันสุดท้ายครับอ่าฝากกดไลค์ส่งกำลังใจให้กันหน่อยทั้ง กำลังใจให้ผมแล้วก็กำลังใจให้กับเจ้าของยูทด้วยนะครับส่งกำลังใจให้กันหน่อยเก้าร้อยสุดท้ายท่านผู้ชมนะครับเออนะ แล้วก็ แสดงความคิดเห็นมาได้นะว่าคิดยังไงนะครับกับการมาย้ำเกมเดิมที่เราเพิ่งแตกไปนะครับเออมีผลอะไรไหมนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับจริงๆผมแม่งแอบเสียดาย เจ็ดพัน นี้มาก จริง นะครับแต่ว่า นี่แหละครับสุลต่านเขาเล่นกันว่างั้นนะฮะเออเจ้าของยุทธขอมายังไงก็จัดให้อย่างนั้นแล้วเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมโอ้ย อ่ะแต่ยังไงก็ยินดีกับเจ้าของยุทธในตอนที่แตกนะสามหมื่นนั้นด้วยนะครับทุน สี่พัน ได้ทั้ง สามหมื่น ถือว่าโคตรจะคุ้มค่าแล้วนะครับแต่ว่าเอามาคืนให้มัน เจ็ดพัน แล้วนะครับก็ ต้องบอกว่าอย่าเอามาคืนอีกนะครับที่เหลืออยู่นั้นก็เอาไปใช้ซะผมว่าอย่าเพิ่งเอามาเล่นดีกว่านะครับเอออ่ะส่วนคลิปในวันนี้ต้องผมต้องขออภัยจริงๆนะคือผมเองก็ไม่ได้อยากให้มันเสียอย่างนี้หรอกนะครับผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับก็เล่นเล่นคือมันอยู่ที่ดวงจริงๆอ่ะเกม slots นะครับอ่ะฝากกดไลค์ฝากติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะขอบคุณเจ้าของยูด้วยเดี๋ยวเราไปต่อกับยูที่สองนะผู้ชมนะครับไปลุยกันครับ อ่ะมา ยุทธที่สองโอ้โหยุทธยังใหม่อยู่เลยต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ยุทธใหม่เลยอาจจะเคยเล่นเกมอื่นมาแต่เกมนี้ยังไม่เคยเล่นนะครับมาทุนสี่ร้อยนะครับคุณสี่ร้อยนะครับจาก คุณสุคนลสานะครับนามสกุลไม่ต้องแล้วกันเนาะอ่ะมานะครับวันนี้เป็นสองยุทธจาก อ่าสองสาวเลยนะครับวันนี้มา ทุนสี่ร้อยเล่นตามหยองจะเล่นเลยเลยนะครับเพราะงั้นผมขอ bet หกให้เลยได้ไหม bet หกเลยแล้วกันผมให้ bet นำโชคผมเลยมา อุ๊ย เปิดมาก็เอาเลยเหรอ เฮ้ย ปาดขึ้นและก็ปาดขึ้น เอาเลยเคไป อ่าฝากกดไลค์ฝากติดตามให้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็มาติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้มายุทธที่สองของวันนี้แล้วก็ยุทธสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้ว ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ ใครจะส่งเข้ามาให้สุ่มปั่นส่งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มนะครับผม หลายคนบ่นให้ผมเยอะเลยนะว่าโอ้ส่งมาตั้งแต่ ตั้งแต่นู่นอะเริ่มทำ อี พี แรกของปั่นยุทธคนดูยังไม่เคยได้ปั่นเลยนะครับเออผมเชื่ออยู่นะครับ <laughs> เพราะหลายคนก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าโอ้คนส่งมาเป็นร้อยนะผมเอาแค่สัปดาห์ละสี่ยุทธนะครับช่วงหลังนี้ผมเอาห้ายุทธเพิ่มมายุทธนึงนะครับผมไม่รู้จะตกตอนไหนนะโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นต้องเป็นห้าคนที่ดวงดีในหนึ่งร้อยอะ <laughs> นะฮะแต่ก็ส่งมาเล่นๆได้นะครับถ้าได้ค่อยๆสุ่มแล้วกันเออค่อยๆปั่นก็แล้วกันถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วอย่าว่ากันนะอย่าว่ากันนะเรื่องแบบนี้ผมต้องสุ่มจริงๆนะครับไม่อยากจะจิ้มเลือกมาเองเพราะว่าถ้าเป็นการจิ้มเลือกมาเองมันจะเป็นแบบว่า อย่างนั้นอย่างนี้นะครับอ่ะตอนนี้เหลือสองร้อยหกสิบแปดไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว อืม ไอ้ ผมให้เบ็ดหก หกนำโชคนะเพื่อน สวยแล้วหกนำโชคไหมล่ะ โอ้โหไม่ลงเหลือสองร้อยห้าสิบ ทุนสี่ร้อยนะครับหนึ่งพันเลิกใช่ไหม เชื่อมั่นในเบ็ดหกผมเถอะนะครับถ้ามันไม่มาผมก็ต้องขอไป <laughs> เออนะครับผมเดี๋ยวผมตั้งใจเล่นผมตั้งใจเล่นผมไม่ได้ผมไม่ได้โยนสเปซสปะแบบว่ามันไม่ใช่ยุทธตัวเองแล้วก็ไม่ตั้งใจเล่นทำนู่นทำนี่เสียไม่ใช่นะครับ คือเบ็ดหกนี่ผมก็มั่นใจในตัวเบ็ดหกเหมือนกันแต่ว่าถ้ามันไม่มาจริงๆมันก็อยู่ที่ดวงจริงผมก็ต้องพูดคำว่าขออภัยไว้ก่อนเลยแหละนะครับนั่นไง อย่าให้มันมาแล้วกันเอออย่าให้มันมาแล้วกันเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน แต่ถ้าไม่มานี่ก็เฟเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยเขาอยู่ปัดหน่อย ปัดไป คูณมาเออคูณแปดโอเค ได้น้อยดีกว่าไม่ได้ คูณโอ้ยรอบหมุนเยอะรอบหมุนเยอะเออรอบหมุนเราเหลือเยอะใจเย็นค่อยๆลุ้นไป วิคูณแปดเหมือนกันเลย อ้าว โหไม่เข้า โอ้ย เกลือเซ้ย สาเข้าฟรีได้ เอเหรอ เฮ้ย เอนี่ปัดขึ้นนี่ขึ้นเป็นสัญลักษณ์เลยนะ อุ้ยสิบหกด้วย โอ้ย เท่าไหร่วะ โอ้ยแตก มาดิ อย่างน้อยวันนี้ก็มียูแตกวะ โอ้ โอ้โห โอ้โห ดอกเดียวเลย ดอกเดียวเลยท่านผู้ชมไม่ต้องพูดเยอะนะครับ จบจัด โอ้ยนึกว่าจะไม่มาแล้ว ได้ดอกเดียวพันสองเลิกเลย โอ้โห ปั่นยุทธคนดูแตกนี่สะใจกว่าปั่นยุทธตัวเองแตกอีกนะครับ โอ้ เอาว่ะ ได้ว่ะ โอ้โห มาไม้หมุนเดียวหมุนหมุนเดียวเลยที่มันให้เรามาพันสองนั่นแหละนะครับผมคิดว่าจะเกลืออยู่แล้ว โอ้โห แต่ได้ว่ะ อ่ะ กดดันวันนี้นะครับ อ่ะโอเค ขอบคุณทั้งสองยุทธกันหน่อยแล้วกันนะผู้ชมนะ ขอบคุณที่ส่งยุทธเข้ามาร่วมสนุกปั่นคลิปในวันนี้นะครับ ก็ยุทธแรกนี่สุลต่านนะครับ แต่ว่าก็ คือมันไม่แตกอะแต่ก็ยินดีกับที่ตอนที่แตกไปด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนยุทธที่สองก็ยินดีด้วยนะครับ มาแบบฟุกๆเลยนะ ผมพูดคำว่าฟุกเลยนะ คือผมไม่คิดว่าแบบว่าเกม slots มันใช้ความสามารถในการเล่นแล้วแตกได้หรอกนะผมมันอยู่ที่ดวงอยู่ที่ฟุกนี่แหละนะครับ โอเค ไปท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ ขอบคุณมากครับ อย่าไปเล่นตามอย่าทำตามนะครับผม